ไม่เคยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่เคยรู้สึกท้อนะคะเพราะว่ากำลังใจในการทำงานของเราก็คือรอยยิ้มของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เวลาที่เราไปช่วยเหลือเขาได้เนี่ยเขามีรอยยิ้มเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราทำงานสำเร็จทำงานบรรลุเป้าหมายแล้วก็มีความสุขทุกครั้ง
ท่ามกลางการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการดำเนินชีวิต แต่ด้วยความเป็นข้าราชการที่จะต้องทำเพื่อประชาชนในการลดความเหลื่อมล้ำและหวาดระแวงต่อหน่วยงานภาครัฐ ให้สามารถเข้าถึงการบริการของภาครัฐได้ ถือเป็นสิ่งสำคัญ เช่นเดียวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนางสาวนารีรัตน์ สุวรรณเสวก ปลัดอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการดีเด่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้อุทิศตนเพื่อประชาชนด้วยใจที่แน่วแน่
ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าประชาชนพี่น้องประชาชนนะคะจริงๆแล้วเขาก็แค่ต้องการให้เราอยู่เคียงข้างเขาเข้าถึงง่ายเวลาที่เขามีปัญหาอะไรเราช่วยแก้ไขได้หรือเคียงข้างเขาอะค่ะ
ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทร่วมกับหลายภาคส่วนในการเป็นส่วนสำคัญระหว่างภาครัฐและประชาชนทำประโยชน์เพื่อสังคมแบ่งเบาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนให้ได้รับการแก้ไขและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
เป็นเกียรตินะคะแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรตินี้นะคะแล้วก็ตั้งใจว่าจะทำงานอย่างที่เราได้ตั้งปณิธานเอาไว้ในตอนที่ไปอบรมนะคะว่าเราจะเป็นข้าราชการที่ดีแล้วก็ทำเพื่อสังคมที่เรามาอยู่มาปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดอะค่ะเพื่อพี่น้องประชาชนของเรานะคะ
จากการเข้าร่วมการอบรมข้าราชการของสอบต.ทำให้ได้เข้าใจถึงบริบทของพื้นที่และได้สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนข้อมูลในการปฏิบัติงานให้สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบให้กับผู้อื่นดังความตั้งใจตามปณิธานที่ตั้งไว้ว่าจะเป็นข้าราชการที่ดีทำเพื่อสังคมและพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ดีที่สุด